สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ ว่าสิบ่พากก็ได้พากคือเก่า คันสิเฮ็ดเป็นใบก็ทรงสิบ่คือเนาะ พากมันภาษาอีสานนี่แหละ นี่ไม้งามงาม ไม้เก่าไม้แก่ไม้ล้มตาย ท้ายสวนเอามาเฮ็ดประโยชน์ นี่นี่ท่านฤาษีนี่ วัดมะนองมะแนงมะนองมะแนงขีดบับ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  นี่เจาะเจาะเจาะวัดจากเส้นจากเส้น เบิ่งเอา เนี่ยวิธีการเจาะ เพิ่นเจาะไว้แล้วล่ะ อันนี้ก็ทำท่าเลื่อยให้เบิ่งซื่อๆดอก เจาะมะนองมะแนงมะนองมะแนง อันนี้เป็นโต๊ะแยกชิ้นเด้อ ไม้ท่อนเดียว แยกชิ้นได้นี่เลื่อยจวด ถอดออกบับ ท่านฤาษี ท่านฤาษีนี่เป็นช่างเฮ็ดได้ซุอย่างสร้างเหล็กสร้างไม้สร้างปูนสร้างเชื่อม พ่อผมนี่แหละท่านฤาษีอ่ะ นี่วางโต๊ะบับนี่แยกชิ้นส่วนออกมา ย่างไปเอาน้ำมาตั้งบับนั่นนางจุ้ย เอาวิธีประกอบบัดนะ ประกอบให้เบิ่งนี่ปีนบับใส่เอาแกนกลางใส่บับ ยกใส่นี่ เก็บโอ้เอาไว้ในบ้านนี่ดีขนาด แขกมาหลายๆก็เอามานั่งแยกชิ้นส่วนนั่งเป็นตั้งเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นี่กวาดบ้านมานองมาแนงมานองมาแนง นี่นี่กวาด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 นี่เอาวางไว้ นางจุ้ยพูนนะท่านฤาษีอ่ะโอ้สุดยอดอีหลีเด้อ พ่อผมนี่แหละ มึงอันนี้เฮ็ด เฮ็ดโต๊ะนั่ง ทรงยีราฟว่าซั่นแล้วว่านี่วัด จากเส้นบุ เบิ่ง เบิ่งอันขั้นตอนเฮ็ดโลดบ่ต้องเบิ่งดอกจากเส้นนี่เจียวับปับบับบับ เจียจวดจวดไฟจวด นี่ก็งอเด้องอลงงอลงว่าซั่น ก่อนสิงอก็ตัดซะก่อน สิได้งอง่าย นี่วัดวัดเคียงตัดจวดไฟแตกภาค แล้วก็เจียคมมันออกจากหน่อย สิได้บ่บาดแขนนี่จวดไฟแตกภาคภาคเจียคมออก นี่วัด ท่านฤาษีนี่ เป็นผู้สร้างเด้คุณผู้ชม บ้านผมแล้วก็ย้อนเล่านี่ล่ะเฮ็ดให้ สร้าง เขียงออก ใส่แว่นจักหน่อยตาสิบอด จวด ไฟแตกภาค จิ้มบับบับนี่ติดแล้วติดแล้ว มากับ อีกข้างนึงเอาไฟก็บ่ติดโอ้ยจิ้มมึงก่อน จวด นี่ไฟแตกภาคติดแล้ว BOY TC ก็ เฮ็ดซุแนวล่ะครับคุณผู้ชม หลังๆก็ถ่ายแต่ควาย บ่ได้ย่างป่าย่างเขานี่แล้วแล้วนี่แล้วแล้ว นางจุ้ย เอาถอดออกเดี๋ยวเอาไปทาสีก่อน นี่ พ่นสีเรียบร้อยงามอีหลี นี่วางไม้วางไม้ไว้ เลี้ยง วัดเบิ่งซะก่อนนี่น้องทีม มาแต่มหาลัยมาจับซอย ทีมทีเค ปูไปบุกป่าน้ำกันดีๆนี่นี่หมุนน็อตจวด ท่านฤาษีถุงมือขาดจากหน่อย นี่เจาะเจาะเจาะทาสีปั๊บเสร็จจ้อย โอ้เหลี่ยมมากมาก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้จักรยานน้อยผู้ใดนอน นี่ โอ้เขาทาเด้เนาะ เก้าอี้หลังยีราฟว่าซั่นเบิ่งข้างๆคือยีราฟ นี่รีวิวให้เบิ่งเอาไว้นั่งห่วยผู้ใดนอนบักน้อยๆนี่ นี่โอ้ขวัญอีหลีเว้ยพูดอะมาดพร้อมโอ้เขาทาของเราตัวละ เนี่ย ปฏิทัว เสียท่าวินตัวเนี่ย จบจ่อย